ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับอาจารย์สรกิจนะครับ อาจารย์ประจำโรงเรียนวัดโพรงมะเดื่อนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ
ครับ เป็นไงบ้างครับอาจารย์ความรู้สึก
ยินดีต้อนรับ
รู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสาของพนักงานกฟผ
ก็เป็นความปลาบปลื้มอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ได้มีส่วนช่วยเหลือสังคมทางด้านนี้
ครับผม
อืม
ลำพังอ่ะทางโรงเรียนอ่ะเราบริการทางได้ทางด้านการศึกษาได้ แต่ว่า อ่าทางด้านในบางเรื่องสำหรับสังคมด้านนอกเนี่ยเราต้องพึ่งพาบุคลากรด้านนอก
ครับ
ครับ
อืม
เช่นเทศบาลแล้วก็หน่วยงานอิสระ ก็กฟผ.ก็เป็นหน่วยงานในลักษณะนั้นด้วย
แล้วได้รับความร่วมมือในด้านไหนบ้างครับทางที่ทางกฟผมาให้
ยื่นมือเข้ามาช่วย
ฮะ
ก็นี่เป็นครั้งแรกที่กฟผ.เข้ามาที่นี่นะฮะสำหรับที่นี่นะ
อืมครับ
อ๋อครับผม
ครับที่สำหรับที่นี่นะครับที่อื่นนี่คือผมไม่ได้สัมผัส
ครับผม
ผมย้ายเข้ามาที่นี่ได้สามปีได้สัมผัสกับทีมงานก็คือคุณโอเนี่ยคุณ
ครับ
อืมครับ
อาร์ตเริ่มตั้งแต่คุณอาร์ตคุณโอเนี่ยก็ประมาณสองปี
อ๋อสองปี
สองปีแล้วนะฮะผมย้ายมาสามปีกว่า สองปีแล้วที่รู้จักกัน
ก็ ที่รู้จักกันนะฮะ แล้วอย่างนี้ ทางโรงเรียนเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมจากกฟผบ้างไหมครับ
ความช่วยเหลือถ้าพูดถึงโดยตรงเนี่ยก็คืออืมความช่วยเหลือเกี่ยวกับนักเรียนที่เราได้รับจากคุณโอที่เป็นอยู่เนี่ย
คุณโอนี่คือ
คุณโอก็คุณสิทธิชัย รัตนโฆสิตเป็นพนักงานของการไฟฟ้าที่เข้ามาช่วยตัดผมนักเรียนของเรานะฮะ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
คือคุณโอครับแต่เราจะเรียกติดปากว่าคุณโอ
ครับผมอ๋อ คุณโอนะฮะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวคงได้เจอกัน
คือคือเดี๋ยวถ้า
อ่า
ถามว่าอยากให้กฟผ.ช่วยเหลืออะไรอีกก็คือบุคลาบุคลากรด้านนี้จริงๆโรงเรียนเรามีเด็กนักเรียนหกร้อยคนเข้ามาทีนึงคนหนึ่ง
อืม
เขาสามารถตัดให้ในวงจำกัด
ครับ
นะฮะ
ตัดได้แค่ไม่กี่คน
อ่าใช่แล้วแล้วอีกอีกด้านหนึ่งอาจจะเป็นวิชาการไปหน่อยนะ คือกฟผ.ทราบว่ามีการศึกษาดูงานคือเอานักเรียนไปดูงานที่กฟผ.
ครับ
อืม ครับ
ผมผมไม่รู้รายละเอียดตรงนี้
อืม
อืม อยากจะให้ชี้แจง
อยากอยากอยากให้อยากให้เป็นตรงนั้นอยากให้ได้รับบริการด้านนั้น คือผมไม่รู้รายละเอียดว่าต้องมีขั้นตอนอะไรยังไง
อ๋อ ให้นักเรียนได้เข้าไปทัศนศึกษา
ใช่ใช่ใช่ฮะ
อืม
อ๋อ
ศึกษาแหล่งเรียนรู้ลักษณะนั้น
ครับผม
แล้วโครงการจิตอาสาต่างๆของที่กฟผจัดให้โรงเรียนเนะครับ
ที่
ได้รับความร่วมมือจากเฉพาะพนักงานของกฟผหรือว่า จากใครบ้างครับ
ไม่แค่พนักงานนะครับก็คือก็พนักงานที่ผมรู้จักเนี่ยอย่างคุณโอยังมีคุณอาร์ตอีกคนหนึ่งนะฮะ
เป็นพนักงานกฟผเหมือนกันใช่ไหมครับ
เป็นพนักงานกฟผ.
ครับอ๋อ
ราชบุรีใช่ไหมเขาทำงานราชบุรี
ครับ
ครับ
ทั้งสองคน ก็คือที่รู้จักกันก็คือแค่สองคนนี้
สองคนนะฮะแล้วอย่างนี้นอกจากหน่วยงานของกฟผแล้วมีหน่วยงานอื่นเข้ามาช่วยเหลือทางโรงเรียนบ้างไหมฮะ
โรงเรียนนี้อยู่ในเขตเทศบาลโพรงมะเดื่อที่
ผมมาเดือครับ
อืม
เนี่ยอยู่ข้างหน้านี้แหละครับด้านนี้
ก็ เทศบาลก็เป็นคนรับผิดชอบ
ครับ
ด้วย
ครับ
ครับผม
แล้วเวลาคุณพี่โอเนี่ยครับเขาเข้ามาตัดผมเนี่ยเด็กๆเด็กๆจะจำเขาได้ไหมครับ
จำได้แล้วครับเรียก
แล้วแล้วเด็กจะ
อืม
น้าโอ
ดีใจไหมครับว่าโอ๊ยจะได้ตัดผม
กรีด กรีดครับกรีด
กรี๊ดเลยครับโอ้โหนึกว่าดารา
โอ้กี้เลยเหรอ คือว่าเป็นคนดังสำหรับโรงเรียนนี้เลย
ก็พี่โอแกใจดี
ครับ ครับ
อ๋อครับ
พี่โอใจดีทุกครั้งที่แกมาตัดนี่จะมีเกมมาเล่นให้เด็กเล่นค่าเวลาระหว่างรอ
อ๋อ
แล้วอาจารย์รู้จักกับคุณพี่โอนี่ได้ยังไงครับ
รู้จักได้ยังไงคือตอนแรกเราไม่รู้จักกันเลย
ครับ
เริ่มแรกมีเด็กพิการคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์ของที่นี่ไม่สามารถมาเรียนได้
ครับ อืม
อ่าเด็กพิการคนนี้ผมเอาชื่อเข้ามูลนิธิ บ้านทานตะวัน
ครับ
เอาเข้าในใน คือติดต่อกับเจ้าเจ้าหน้าที่ของเขาแล้วเจ้าหน้าที่ของเขาเอารูปเด็กพร้อมประวัติซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่เนี่ย
ครับ
เป็นคนป่วยคนพิการโรคกล้ามเนื้อลีบฝ่อไม่สามารถมาเรียนได้ปกติเลย
อืม
ปัจจุบันอยู่ที่บ้าน
ครับ
เอาเข้าใน สังคมออนไลน์ของเป็นเว็บของ ของมูลนิธิบ้านทานตะวัน
ครับ
ทีนี้เป็นเว็บเปิดนะฮะ ก็จะมีเครือข่ายสังคมออนไลน์เขาเข้าไปเห็น ก็
อืม
ให้ความส่งผ่านความช่วยเหลือมาโดยรวมทั้งคุณอาร์ต
อืม
เริ่มแรกจากคุณอาร์ตฮะ
ครับ
คุณอาร์ตเห็นแล้วก็ก็ติดต่อมาเพราะว่าผมให้เบอร์โทรศัพท์ลงไปในมูลนิธิบ้านทานตะวัน
อ๋อ
คุณอาร์ตซึ่งเป็นพนักงานกฟผ.ตอนแรกผมไม่รู้จัก นะฮะเขาติดต่อผ่านมา อาจารย์สรกิจใช่ไหมครับผมใครเป็นใครเนี่ยต้องการจะไป บ้านของเด็กหญิงออยคนเนี้ย
ครับ
เริ่มจากตรงนั้นครับ แล้วทีนี้พอคุณอาร์ตมาก็มีคุณโอมา
อืม
รู้จักเพราะว่าใน Facebook ในสังคมออนไลน์นี่แหละครับ
อื
มีคุณโอมา
ม
ตามมาแล้วก็อีกสองสามคนแต่ก็เป็นกฟผ.สองคนนี่แหละครับ แล้วก็พอรู้จักปุ๊บคุณโอก็ เปิดตัวว่ามีเด็กนักเรียนให้ตัดผมไหม
อืมครับผม
อ๋อ
เริ่มตรงนั้น
คุณโอคือถามก่อนเลย
ใช่ มีเด็กนักเรียนให้ตัดผมไหมแล้วก็เผอิญว่าเป็นบ้านอยู่นครปฐมด้วยกัน
ครับ
เขาสะดวกที่จะมาผมก็บอกตัดฟรีเหรอ ฟรีครับ บอกไอ้ตัดนะมันมีฮะมีตลอดเลยหกร้อยคนนะฮะ
อืม
เด็กหกร้อยคน
มีอยู่แล้ว
ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลย เมื่อเวลาว่างว่างจากงานของเขาเขาจะโทรมา
ครับ
พอเริ่มต้นจากตรงนั้น
ครับ
อืม
ก็เลยรู้จักแล้วผมก็เลยถามเขา ว่าตัดเด็กๆเนี่ยแล้วไปตัดคนพิการได้ไหม
อืม
เขาบอกยินดีครับ
อ
เท่านั้นแหละ
ื
ยาวเลยทีนี้
ม
ยาวแล้วครับ
ผมผมยาวเลยทีนี้
โครงการ
ใช่
ไม่ใช่โครงการของเขา
อ๋อ
เรียกได้ว่า Facebook นี่นอกจากจะเชื่อมต่อเรื่องของการสื่อสารแล้วเนี่ยยังเชื่อมต่อการทำความดีด้วยนะฮะ
นี่ฮะพวกนี้พูด
นี่
คือ
ดีนี่
นี่คืออ้าว
มันมันทุกอย่างมีสองด้านด้านบวกกับด้านลบ
ฮะ ฮะ
เหมือนเหรียญนะฮะ
อยู่ที่
อ่
ใช่ไหมฮะ
ว่าจะใช้ยังไง
ใช่อยู่ที่ว่าจะใช้ยังไง
าใช้ให้เป็นใช้ให้ถูก
ผมบอกเด็กๆเสมอว่า
อืม
ถ้าจะใช้ให้ใช้ในด้านถูกที่ถูกที่ควร
ครับผม
ครับ
Facebook มันถ้าใช้ในด้านที่ไม่ดีมันก็อันตรายใช่ไหมฮะใช้ในด้านที่ถูกมันก็จะเป็นบุญเป็น
อืม อืม เป็นส่งเสริมความรู้อะไรกันว่าไป
นะครับเป็น อ่า ครับ
ครับเอาตรงนี้ขอบคุณอาจารย์ไว้ก่อน
โอเคครับ
ที่อุตส่าห์สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับอาจารย์ฮะ
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
มีไอ้
ในที่สุดครับ ในที่สุดผมก็เจอเขาแล้วครับ ผู้ที่ทำให้โครงการจิตอาสาสอนน้องตัดผมเป็นจริงขึ้นมาได้ครับ
ครับผม
พี่โอสิทธิชัยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โอครับ
อยู่กับเราตัวเป็นๆนะฮะ
แหมหาตัวตั้งนานนะฮะนี่
ครับผม
ครับ
ได้ยินชื่อเสียงในนามมานานแล้ว
ครับผม คนดีสีกฟผของเรา
ถูกต้องครับผมพี่โอครับ
ครับ
ผมทราบมาว่าก่อนที่โครงการเนี้ยจะกลายเป็นโครงการของกฟผเนี่ยครับ
ครับ
พี่โอเป็นคนที่เดินเข้ามาในโรงเรียนคนเดียวก่อนแล้วก็มาตัดผมให้น้องๆเด็กนักเรียนเหรอครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
ตอนนั้นคิดยังไงครับพี่
คือตอนนั้น หลังจากที่ว่าเราใช้เวลาว่างเพราะว่าผมเป็นพนักงานกะ
ครับ
ครับ
ใช้เวลาว่างหยุดคือไม่ไม่ตรงเสาร์อาทิตย์
ครับ
ตอนนี้ผมเป็นหัวหุ่นให้ทางกศน
ครับผม
ที่หน้าอำเภอ
ฮะ
จากการที่เราเป็นหัวหุ่นให้เขาตัดให้จนเราคิดว่าเฮ้ยเราตัดเองก็น่าจะได้
อืม
ครับ
อืม
ก็เลยเริ่มสมัครเรียน ก็ประมาณ เริ่มต้นหยุดมั่งไปมั่งก็ประมาณเกือบปีอะครับ
ครับเรียนที่ไหน
ครับ
ก็จะ
ครับพี่
ก็เรียนตรงหน้าอำเภอของทางกศนเข้ามามาสอน
อ๋อ ครับผม
อืม
ชั่วโมงลาแค่บาทเดียว
บาทเดียว
นะฮะ
โอ
โอ้โหเหมือนให้ฟรี
หลักสูตร้ก็ ใช่นะหลักสูตรมีแค่ยี่สิบชั่วโมง
ครับ
ฮะ
ยี่สิบบาท
ใช่
ตัดเป็นเลย
ก็ ไป ช่วงวันหยุดเวลาเราว่าง
ครับ
ครับ
อืม
จากนั้นเราก็ตอนนี้ช่วงเรามาทำงานช่วงกะบ่ายกะบ่ายนี่คือเข้าสี่โมงเย็นเลิกเที่ยงคืน
ครับผม
ครับ
เช้าเราว่างแล้ว
ว่างแล้ว
เราขับรถไปทำงานเลย
ฮะ
เราก็พอดีของเรามันคนเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องหาโรงเรียนที่ว่ามีเด็กนักเรียนน้อยๆไม่ถึงร้อยคนอย่างเงี้ยเราไปถึงก็สามารถ ก่อนเข้ากะเราสามารถตัดได้เสร็จทีเดียวเลยหนึ่งโรงเรียน
นี่ตอนเริ่มนี่พี่โอเริ่มคนเดียวเลยเหรอครับ
คนเดียวเลยครับ
คือ ผมงงว่าแล้วพี่เดินดุยดุยครั้งแรกนี่เดินดุยดุยผมขอตัดผมหน่อยได้ไหมครับ อย่างนี้เลยป่ะฮะ
ใช่ครับอาจารย์เขาเริ่มแรกเขางง
อ่ะเป็นผมผมก็งงฮะ
เขางงเขาบอกว่าอ้าว
คือ เอ้า
แล้วตัดเป็นไหมผมอ่ะเป็น
เอ้า
เขาเลยให้ลองแรกๆเขาว่างงว่ามันไม่เคยมีใครทำ
นั่นนี่ครับ
เออ
ผมก็เลยลองลองไปลองมากลายเป็นเดือนละครั้ง
อ่
อ่ะ
เดือนละครั้งติดต่อมาเรื่อยๆครับ
า ครับผม
ครับ
อ๋อ
โอ
ติดต่อมาเรื่อยๆ
้ แล้วตอนแรกรู้สึกเขินๆไหมฮะ
แรกๆเขาเขินคือเขาไม่เชื่อมั่นในใน
นี่คือ
ใช่ครับผม
ตัวเรา
จิตอาสาล้วนๆเลยนะเนี่ยฮะ
ใช่ฮะจิต
ถูกต้องครับถูก
พี่
อาสา
ต้องเลยครับ
ตรงดุยเข้าไปเลย
ครับ
ตรงดิ่งตรงดิ่งไม่ใช่
ตัว
ตรงดิ่ง
ตรงดุย
เริ่มจากตัวเองเลยนะฮะไม่เกี่ยวกับโครงการอะไรของกฟผเลยตัวพี่ล้วนๆเลยอันแรกอ่ะ
ครับตัวเองเลย ครับ ครับ ใช่ครับ คือ ตอนนี้ที่รับอยู่ก็โรงเรียนภูมิเดือ
ครับ
ครับ
ถ้าโรงเรียนบ่อพับ
ครับ
โรงเรียนต้นสำโรง
ครับ
ครับ
ส่วนถ้ารอบๆโรงไฟฟ้าก็คือโรงเรียนพิกุลทอง
ฮะ
โรงเรียนวัดบางกะโด
ครับผม
อืม
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ
อ่าแน่นอนฮะ
อืม
ฮะณช่วงที่ผมไปพยายามที่จะดึงพรรคพวกเข้ามากลุ่ม
ครับ
ครับผม
ผมก็เลยลงเฟซ
อ่าลงเฟซบุ๊ก
ลงเฟซว่าเออใครสนใจคือเขามองว่าเฮ้ยเรานี่มันจิตอาสา จนมารู้จักพี่อาร์ตซึ่งอยู่ในการไฟฟ้าเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
เขาเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ว่าเขาจะมองว่าคนการไฟฟ้าไปทำจิตอาสาอะไรบ้าง
ครับ
อืม
เพราะว่าเขา เป็นคนอะไรนะเหมือนใส่กิจกรรมกฟผ.มีอะไรมั่ง
ครับผม
แล้วก็ช่วงการตอนนี้คือจิตอาสาบูมขึ้นมา
อืม
เขาเลยให้ผมเขียนรายละเอียดพยายามใส่เข้าไป
อ่า
แล้วก็จนมารู้จักอาจารย์สรกิจ
ครับผม
ที่โรงเรียนภูมิเดือที่ผมไปตัด
อ๋อ
ครับ
ครับผม
อาจารย์ก็เลยว่าแนะนำว่าเออเนี่ยถ้าจะไปตัดผมคนพิการเนี่ยมีอยู่รายหนึ่งจะได้ไหมโอ้ด้วยความยินดีเลย
ด้วยความยินดีเลย
จนโครงการคนกฟผ.ขอทำดีพอดีผมไป เจอเข้าพอดี
ครับ
กดไลค์ถูกใจ ก็เลยได้ข่าวสารข้อมูลของคนกฟผ.ขอทำดีของจิตอาสากฟผ.
ครับผม
ครับ
ว่าต้องการใครต้องการให้พนักงานกฟผ.เนี่ยไป สัมพันธ์หรือไปมีงานจิตอาสาร่วม
จิตอาสา
อ๋ออันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำไมโครงการที่ถึงเข้าไปอยู่ในของกฟผได้ใช่ไหมครับ
กับ จุดเริ่มต้น ครับครับ
อ๋อมันเป็น
อ๋อตรงนี้
ฮะ
อย่างนี้
นี่เองฮะ
ใช่ใช่ก็เป็นพวกชุมชน
อ๋อ แสดงว่าโครงการพี่สอนน้องที่ว่าสอนน้องตัดผมนี่มันเริ่มมาจากความคิดของพี่โอเลยป่ะฮะตัวนี้
ครับ
โอ้โห
พอดีมันตรงมันตรงกับที่อาจารย์กฤษณาเขาบอกว่าเออในเมื่อผมอยู่หน่วยงานอย่างกฟผ.อ่ะพอจะมีงบไหมเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนเขาขาดอุปกรณ์ตัดผม
ครับ
ครับ
แล้วผมก็ตอนแรกก็บอกว่า ในความรู้สึกไม่อยากให้ ขอไปสัมผัสก่อน
ขอไปลองดูก่อนนะฮะ
เรากลัวว่าเราเบิกของมาเสร็จเราให้เขาตูมเราเลิกเลยอย่างเงี้ยผมมันว่ามันไม่สำลิดผลอ่าไม่เกิดผล
อืม ไม่ไม่ไม่เกิดผลไม่เกิดผล
มันไม่ยั่งยืนนะ
นะ
ไม่ยั่งยืน
ผมว่านะ
จนไปสัมผัสว่าเฮ้ยเราต้องมีอาจารย์มาสอนมีคุณครู
ครับ
เราดูรูปการแล้วเออรุ่งแน่
ครับ
เราเลยจัดการเลย
อืม
จัดการเสีย
นะ
ความรู้สึกที่เวลาตัดผมให้น้องๆเสร็จอะครับความรู้สึกในใจของพี่ตอนนั้นมันเป็นยังไงฮะ
<laughs>
แค่ไม่ต้องตัดแค่เสร็จอะครับแค่ผมมาแล้วเด็กวิ่งมา ลุงตัดให้หน่อยเงี้ย
ขนลุกไหมฮะ
แค่นี้มันก็โอ้โหมันก็
ตื้นตัน
ตื้นตัน
อิ่มอิ่มอกอิ่มใจ
ครับ
จริงนะฮะจริงๆนะฮะ
ใช่
ผมได้ข่าวมาว่านอกจากพี่โอจะตัดฟรีแล้วเนี่ยยังมีของรางวัลให้น้องๆอีกด้วยฮะ
อืม
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วผลตอบรับจากโรงเรียนต่างๆที่พี่โอได้เข้าไปนะครับเอาเปรียบเทียบกันดีกว่า
ครับ
ระหว่างตอนแรกที่เข้าไปกับตอนเนี้ยครับ
มันมันแตกต่างกันมากเลยก็อย่างเมื่อเช้าดูไหมครับผมไปที่โรงเรียนภูมิเดือ
แตกต่างกันมากไหมครับ
ครับ
ครับผม
ได้การตอบรับเป็นไง ก็ที่ไปเจอเจอมาครับเนี่ยว่ามันสบายใจ
ครับผม
แล้วก็มีความสนุกครับ
ฮะแม่
แล้ว โครงการพี่สอนน้องเนี่ยนอกจากจะได้รับความร่วมมือจากทางกฟผจากโรงเรียนแล้วเนี่ยมีหน่วยงานอื่นไหนๆบ้างครับที่มาเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
อ่า
อ๋อก็มี
หรือว่าบุคคลอื่น
โรงเรียนเสริมสวยกฤษณา
ครับผม
โดย อาจารย์ผอ.กฤษณาแล้วก็อาจารย์เปรม
ครับ
ซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยและตัวผมเองด้วยอยู่ในชมรมช่าง
ครับ
ครับ
ตัดผมและเสริมสวยนครนครปฐม
ครับผม
ครับ
ก็เป็นที่รู้จักกันว่า เวลาเรามีอะไรให้เขาช่วยหรือว่าเขาต้องการให้เราช่วยก็เต็มที่ครับ
ครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะฮะแหม
อ่า นี่แหละครับสิ่งที่ประเทศไทย
ครับ
กำลังต้องการ
อาจจะขาดนะอ่าต้องการเป็นอย่างยิ่งนะครับจิตอาสานี่แหละครับผม
กำลังต้องการนะฮะ จิตอาสา
หรืออยากรู้รายละเอียดหลังจากจบวันนี้ไปแล้วเข้าไปที่ Facebook เลยครับ
ครับ
สิทธิชัยรัตนโฆสิต
อ่ะ
นะฮะ
ชื่อของพี่เลย
มาดูรายละเอียดชื่อของผมเลยครับเป็นภาษาไทย แล้วไปดูสมาชิกและดูที่ผมผ่านมาทำอะไรมั่ง
ครับผม
ครับ
โอเค
เอาละ
ครับเอาละ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าของจริงเป็นยังไง
เราไปดูกันว่า ไป
อ่าอยากเห็นแล้วครับผม
โอเคครับ
กรุณาพาไปหน่อยครับพี่โอครับ
ได้ครับ ได้ครับได้
ครับ
โอเคครับ
ครับเชิญเลยครับ
ผม
ไปครับแหม
ครับผม
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน
ระวังนะครับระวังหน่อยระวังหน่อยระวัง
ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกกับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวก่อน
ไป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  วิทย์วิทย์วิทย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกปอนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย